สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรม เหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตา สิบสอง ราศีนะคะ มาอัปเดตข่าวสารดวงชะตาของทุกๆท่านนะคะ เพื่อไม่พลาดต่อการดำเนินชีวิตและการใช้ชีวิตนั่นเอง ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาล เพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ในชาวราศีพิจิกต้องบอกว่า ครอบครัวของคุณจะกลับมาร่มเย็นมีความสุขอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจอเรื่องราวปัญหาต่างๆ แล้วก็อาจจะเข้ามาเจอมีโอกาสได้พบเจอได้สังสรรค์ได้ทานข้าวร่วมกันได้ฉลองงานวันเกิดหรือได้มีงานมงคลเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีๆ และที่สำคัญในชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะมีเซนส์มีญาณสังหรณ์ใครที่เป็นอาชีพครูบาอาจารย์เป็นหมอดูมีพลังในการที่จะต้องดูคนอย่างงานของฝ่ายบุคคลอย่างเงี้ย อย่างงานของการที่จะต้องดูคนในการที่จะคัดกรองเข้าองค์กรหรือในการที่จะ คัดใครเข้ามาเป็นหุ้นส่วน นะคะ หลายๆกิจการที่อาจารย์จะต้องวางแผนในเรื่องของดวงชะตาว่าควรที่จะนำคนนี้คนนี้คนนี้เข้ามาไหมเพราะอะไร มันจะต้องเป็นการที่นำพลังงานดีๆนะคะ หยินหยางต่างๆมารวมกันเพื่อให้มันเกิดความสำเร็จถ้าดวงไม่ดีก็จัดไปอยู่แบบไหนแบบไหนนะคะ หรือถ้าดวงไม่ดีก็พักก่อน มารวมกันทำอะไรด้วยกัน มันยิ่งพากันแย่นะคะ ไม่งั้นก็จะอ่อนกำลังไปได้เลยนะคะ แต่ในชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยว่าใครมีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่อง ดวงวิญญาณที่ติดตามการแท้งลูกทำแท้งหรือมีความเกี่ยวข้องเนี่ย มันเป็นจุดทำให้มีการทวงถาม หรือในใครที่บนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับสายกุมารทองแล้วไม่ได้ไปแก้อย่างเงี้ยนะคะ มีการถามขึ้นมานะคะ หรือในเรื่องของสุขภาพของเด็กของลูกในบ้านนะคะ ก็ดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีเนาะ อืม แต่อย่างอื่นก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่คุณกำลังจะเริ่มต้นในเรื่องของการงาน แต่มันก็มีในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่ถามบอกผ่านได้ไหมได้ มีโอกาสมีชื่อเสียงการงานของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จได้รับรางวัลได้รับการคัดเลือกนะคะ ในการทำงานของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็น ในความสามารถและสปิริตของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ขาดเหลือก็มีคนช่วย ติดขัดก็ได้มาแบบรอดนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสและที่สำคัญคุณมีโอกาสได้เงินจากการขายที่ดินเรื่องการขายสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ และสิ่งที่คุณกำลังพินิจพิเคราะห์อยู่กำลังอยากจะลงทุนอะไรบางอย่าง อย่าพึ่งเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่จะหัวเลี้ยวหัวต่อ อืม จะตัดสินใจดีไหมประมาณนี้ และรวมไปถึงความรักด้วยค่ะ คนที่วิถีของคนโสด มีคนมาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ แต่คุณกำลังจะเลือกนะคะ ระมัดระวังที่สุดก็คือการเลือกผิดคนนั่นเองนะคะ เรื่องความรักก็เนื้อหอมไม่เบาสำหรับในชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็เกณฑ์ชะตาสำหรับคนที่คบกันมาเลย ห้า เดือนไปแล้ว มันจะมีเรื่องราวดีๆ ที่นำมาให้หัวใจนั้นกระชุ่มกระชวย และคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็วางแผนในเรื่องของการมีบุตร มีครอบครัว สร้างครอบครัวให้ใหญ่ขึ้น วางแผนเรื่องการมีบ้านต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ในชาวราศีพิจิกนะคะ เงินดีงานดีมีชื่อเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นครบองค์ประชุมเลยนะคะ สำหรับในชาวราศีพิจิกก็เป็นโอกาสที่ดีๆนะคะ แต่ที่สำคัญเลยเซนส์ของคุณจะแม่นยำมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนิมิตฝันรางบอกเหตุต่างๆ จึงมีความสำคัญต่อในชาวราศีพิจิกมากค่ะ ก็ขอให้โชคดีเห็นทรัพย์ในดินมองที่ไหนก็เห็นช่องทางในการทำมาหากินนะคะ สวัสดีค่ะ